โอ้ ของดีเฮาครับมื้อนี้ครับ จะเรียกผักก่อนนะครับ เพื่อจะได้เอาน่องงัวเฮาลงไปนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ตะไคร้ น้องงัวค่ะ
มื้อนี้มีเมนูเด็ดครับมาฝากครับ ของแซ่บไว้ตรงกลางเลยนั่นแหละ เราจะโรยด้วย
ใบมะกรูด
ครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ตามด้วยโหระพา
แม่นค่ะ สมุนไพรต้องเยอะ
โหระพาหน่อยดิ
ๆ วนเลยค่ะ
คล้ายๆสไตล์เฮานึ่งบักหอยแมงภู่ล่ะครับ
แม่น <chuckles> อืม
ฝาครับ
ปิดฝาแน่นๆเลยค่ะ
ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ในการต้มนะครับ ประมาณ 30 นาทีครับ แถมโอ้โห สุกแล้วครับ หอมครับ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เด้อเด้อ
ค่ะ โอ้
นี่
ไหนไข่สา
นั่นตัว นี่ไงไข่สา
โอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พอไปกับสาวหลันนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ มื้อนี้เฮามีเมนูเด็ดมาฝากครับ นั่นก็คือ ว้าว มันก็ยังหอมเด้ น่องงัวนึ่งครับ แล้วมาลวกจิ้มแจ่ว พอแล้ว ลุยกันเลย ปะปะปะจ้ะ ฮ้อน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  อุ้ย ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง พี่น้องเอ้ย นี่ นึ่งไปเปื่อยครับ
เปื่อยเนาะ คือเป็นตาแซ่บ
เอาสิล่ะ ลุยก่อนเลย
อยากกินไข่สา
เอานี่ละ เดี๋ยวจะปาดให้กิน ใจเย็นๆ ลุยไปก่อน ทดสอบน้ำจิ้มก่อนนะครับ โอ้โห ฮ้อนเลยนี่
ฮ้อนดีแท้
ฮ้อนแล้ว
โอ้
ไข่สา ไข่สา ไข่ใหญ่ๆ อุ้ย มันฮ้อนเด้ ฮ้อนฮ้อนไง
แซ่บค่ะ
เอ้ย มา มา พี่น้องมา ลุย คำแรกของเฮาเป็นจั่งใด มาโยง โอ้ แซ่บจ้ะ จ้า เสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ย จิ้มแจ่ว ใส่ช้อนบ่แซ่บคือใส่มือเด้ โอ้ย อื้อหือ เรียกข้าวเหนียวอ่ะ ข้าวเหนียวออกมา มาโต่ยโต่ยโต่ยครับนี่ คำใหญ่ๆ
แซ่บๆ เลย
อื้อหือ
แต่สิกินหยังเป็นแต่แซ่บหมดไปเลย
มันหอมเนาะ
แม่น
มันบ่คาว แซ่บดี
นุ่ม
น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆ
แมงวีคันฝนตกมันก็ออก เอาเรื่องกัน
กะละม่วง มื้อนี้ผมมีน้ำจิ้มพิเศษครับ นั่นคือวาซาบิครับ เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มวาซาบิ วาซาบิเบิ่งล่ะ น้ำจิ้มวาซาบินะครับ รสชาติที่เป็นไง แซ่บไปอีกแบบครับ เดี๋ยวสูตรน้ำจิ้มบ้านเฮาไปได้ แซ่บเด้อ
หนังมัน
เห็นบ่นี่ไข่สามัน แค่เฮาบ่ได้ผ่าออก นี่
มันเลยบ่แตกออก แม่นบ่ ปกติมันสิแตกเป็นช่อ
มัน สีเนาะ มันยุบ มันยุบโต มันบ่คือเฮาต้มเฮาอันนี้ ไข่สางัวสิบ่ใหญ่เท่าของควาย
นี่ของวัวนะคะ โอ้ย นี่มันกำลังแตก
แม่น ซั่นแหละ ของแซ่บของสิละ
อันนี้เสียงเพลงคลาสสิกบ่
แบ็คกราวด์คลาสสิกมาก อื้อหือ เพลงธรณีกรรแสงครับ คือจังหวะจังซั่นเนาะ
โอ้ย กินเด้อผู้ใดปานเด้อ
เอากับไข่สามันไง นั่นแหละไข่สา หอมมาเลย สุดแล้วสู อันนี้บ่ได้เนาะ ครับ
อันนี้มันแซ่บ
แซ่บบักใหญ่เลยว่ะ แม่กับข้าวต้มเนื้อเปื่อยเนาะ
เลี้ยงผักคำนี้ไง
น่องงัวครับ ปกติมันจะซั่ว มื้อนี้เฮ็ดจิ้มนะครับ ลวกจิ้มเลย ฮู้บ่มันหอมหยัง ฮู้บ่มันหอมหยัง หอมโหระพา คือสิคิดโดนนะครับ <laughs> จำบ่ได้ สุดตัวเลย โอ้ เฮากินเป็นดนตรีคลาสสิกแบบดั้งเดิม เสียงธรณีกรรแสงครับ ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
มันจิ้มวาซาบิ อื้อหือ จะหมูดังไหมเนี่ย แซ่บหลายเด้อ หั่นตอนใหญ่หมดครับ สาวหลานกินบ่ได้ครับ แข้วเพิ่นเราบ่ค่อยดี ว่าละเฒ่าแล้วละ
ขอกินน้ำหน่อย
นี่ไข่สามากินนี่ล่ะ อยากกินไข่สา
นี่บ่
ครับ คนไหน
ค่ำมาก็ฮ้อน มันฮ้อนฝนเนาะ เอาฝนมาเนี่ย
จำแม่ง
นี่ปลูกแตงกวาแบบนี้ไว้เนาะ นั่งกินไปหา
โอเคครับ สำหรับผมกับสาวหลานขอตัวกินน่องงัวกันต่อนะครับ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่ด้วยครับเด้อ
ไม่ใช่ก็ออกหรอ
กินรอซ้ำเห็ดออกครับ
เออ ขอบคุณค่ะ